ใช่คุณยายไหมบี
คุณยายค่ะ คุณยายคุยโทรศัพท์อยู่
ตอนนี้ลงได้เลย คุณยายหรือคุณป้า
คุณยายเลยค่ะ
คุณยายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะไป ได้ครับ ฝนตกไม่เข้าบ้านล่ะครับ
ยังค่ะ
ยัง วันนี้ฝนตก คุณยายอันนี้สวนคุณยายเหรอ
จ้าสวนเขาเช่าไว้
สวนเช่าไว้ โอ้โห น่ารักมากเลย
สวัสดีครับ
วันนี้มาพัทยาขับรถผ่านมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เจอคุณยายนั่งขายผัก น่ารักมาก ยายชื่ออะไร ยายปิ่น
จ้า
ยายปิ่นนะครับนะ ปลูกเองเหรอครับยาย
จ้า
เนี่ย
ผักน่ากินมาก
น่ากินมาก
จ้า
ขายยังไงยาย
ถุงละ20จ้า
ถุงละ
ถุงละ20
ถุงละ20 บาท
จ้า
อ่ะใส่ถุงให้ผมหน่อยครับ ผักบุ้งน่ากินมาก ผักบุ้งเอาไปกินกับส้มตำบี
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรยาย บีอันนี้อะไร
ผักกะเพราผักกะเพรา
อุ้ยวันนี้ผัดให้ดิวหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ผัดหมูนะ
ผัดกะเพราใส่ไก่กะเพราไก่
โอ้
ใส่หมูก็ได้ใส่ไก่ก็ได้
ใส่ถุงเลยครับ อันนี้เอาขึ้นรถเลยบี แตงเนี่ย4 ถุง อันนี้เขาเรียกแตงอะไรยาย ผมไม่เคยเห็น
แตงกวา
อันนี้แตงกวาบ้าน
ไม่ปกติมันจะเป็นสีเขียว
อันนี้ปลูกเองไงคะบอส
อ๋อ น่ากิน
จะเอาอันไหนอีกจ๊ะ
เอาหมดเนี่ยเลยครับยาย
เอาหมดเหรอ
ใช่ เอาหมด แล้วฝนตกด้วยประเด็นคือวันนี้ฝนตก แล้วดู location ดิ พี่ๆดูนะ แล้วคุณยายขายให้ใคร <laughs> ยายปิ่นขายให้ใครก็ขายได้ไหมยาย
ใช่
วันนี้ขายได้ยัง ผมว่ายังไม่ได้แน่เลย ใช่ไหม
จ้า
น่ะเออ น่ารักด้วยนะเนี่ย อันนี้มัดเท่าไหร่ยาย หรือว่าขายเป็นกำ5 บาท
5 บา
อันนี้คุณยายขาย5
ท
บาท คุณยายปิ่นนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วยาย
อายุ70
โอ
โอ้โห
้ แล้วถั่วก็น่ากินมากดูพี่ๆ เอาไปตำ
อืม
ถั่ว
แต่คุณยายแข็งแรงมากเลย
เมื่อกี้อ่ะผมขับรถไปแล้วนะยาย แล้วทีเนี้ยเห็นคุณยายแล้วฝนมันตกด้วยไง ก็เลยคิดว่าอุ้ยวันนี้ขายน่าจะขายไม่ได้แน่เลยก็อุดหนุนยายปิ่นซะหน่อยนะครับ บีมาช่วยคุณยายใส่ถุงหน่อยแล้ว
ได้ค่ะ
ยายอายุ70ยังสู้ชีวิต
70
มีลูกตาลด้วยนะ เนี่ยลูกตาลเนี่ย หอมมากเลยอ่ะ เอาไปทำไอ้อะไรนะบี
ไหนคะ
ขนมตาลแต่เราทำไม่ได้
ขนมตาล
สวยมากเลยอ่ะบรรยากาศ
50 60
อุ้ยถั่ว
ตัวเท่าไหร่มัดล่ะรับนับไหม
ยายมีคุณตาไหม
กำละ 10จ้า
มีคุณตาไหม หรืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวจ้ะ
อยู่คนเดียว
อันนี้ถั่วเก้าเก้านะคะเก้า
จ้ะ
เก้ามัด
เออ
โอ้ยลูก
เฮ้ย ฝนลงเม็ดเยอะแล้วเนี่ย คิดตังเป็นไหมเนี่ยยาย คิดตังได้ไหมอันนี้อะไรยายห่อข้าวมากินด้วย
จ้าของเขาเมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้โห
อ๋อ กับข้าวคุณยายน่ารักมาก กินยังไม่ได้กินข้าวเลย
จ้ามันดีกินข้าวเที่ยง
อ๋อ เท่าไหร่อะเนาะวันนี้
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ ปกติยายขายได้วันละเท่าไหร่ วันนี้ขายได้ยัง วันนี้ขายได้ยัง
เพิ่งได้20จ้ะ
เพิ่งได้เท่าไหร่
นี่เพิ่งได้20 บาท 30 บาท
อ๋อ เพิ่งขายได้20 บาท 20 30
35 บาท40
35 บาท <laughs> ยายน่ารักอ่ะ ยายอยู่คนเดียวเหรอ
จ้า
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่มีลูกไม่มีเต้าเหรอยาย
มีค่ะ
มีลูกทำงานยัง
ลูกทำงานแล้วค่ะ
ลูกทำการทำงาน
ลูกทำงานอยู่โน่นอยู่บอวิน
บ่อวิน
จ้า
ยายรวยไหมอาถามก่อน
อืม
ถ้ารวยยายจะขายผัก
<laughs> เออ มีพอมีพอกิน
จ้าก็ขายผักขายอะไรได้กิน
แล้วยายเอารายได้จากไหนมาซื้อนู่นซื้อนี่
ซื้อผักนะ
ขายผัก เอารายได้จากผักอย่างเดียวเหรอ
จ้ะขายผัก
อืม
ลูกสาวเขาปลูกผักให้ค่ะ
มีตังเก็บไหม
ไม่มีจ้ะ
ยายไหม <laughs> ดูต้องถามไง เพราะว่าตอนนี้ยายอยู่หน้าสวน แล้วถ้าสมมติเผอิญว่ายายเป็นเจ้าของสวนน่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขายเจ้าของสวนได้สวนแค่นี้ดีใจ
อ๋อ อันนี้ก็มา
ยายก็ไม่ได้อยู่นี่นะนุ่นยายอยู่ศรีสะเกษจ้ะ
ยายอยู่ศรีสะเกษ
จ้ะ
แล้วทำไมยายมาขายที่นี่
ลูกสาวพามาอยู่นี่มาอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ๋อ แล้วใครหาทำเลให้ยายว่ายายมานั่งตรงเนี้ย
หลานจ้ะ
หลานบอกว่าให้ยายมานั่งขายผัก
จ้ะ
อ๋อ แล้วรับมาจากไหนครับ
ผักนะ
อ่า
ผักก็ไปซื้อเอามาปลูกมาหวานเองปลูกเองจ้ะ
อ๋อ ปลูกแล้วก็เขาเอามาให้ยายขายหรือยายไปหาของเอง
ยายเขาเอามาเองจ้ะ
อ๋อ วันนี้มีแค่นี้
จ้ะ
ขายวันละแค่นี้นะ
จ้ะ
อ๋อ พอมีพอกิน
จ้ะพอใจใช้
<laughs> เออ น่ารักอ่ะวันนี้คุณยายปิ่นขายได้35 บาท มาเจอน้องดิวพอดี ยายรู้จักผมไหมเคยเห็นผมไหม
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเนาะ
จ้ะ
เออ น่ารักนะอ่ะวันนี้ให้คุณยาย ยาย <laughs> ยายบอกให้เยอะอีกแล้ว เอาเก็บไปกินข้าวนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ ให้จริง ๆ นะยาย เคยเห็นแบงค์พันบ้างไหม นานมาแล้วเนี่ย
เคย
อวยพรให้ผมหน่อยยาย
โอ้ย ตัง ยาเอ้ยเด็กอันนั้นบนอันต่างอันเมียอันพอลพอลบนอันนั้นพุทธนากับบนจัดกัดหาที่มันนังเอ็มพรหมธิดาสาธุให้ทำให้รวยเด้อ
ขอบคุณครับยาย โอ้โห วันนี้ได้เข้าบ้านแล้ว
จ้า
เก็บดีๆนะ ใช้ได้นานไหม3,000เนี่ย
ไม่นานอยู่ค่ะ
ยายนานอยู่
จ้า
สู้ๆนะครับคุณยาย
จ้าค่ะ
70แล้ว ปีนี้
จ้า จ้า
ยังแข็งแรงอยู่ได้เป็นร้อยปี
ไม่เอาหรอก100 ปี
อยู่ได้เป็นร้อยปี ขอให้อยู่ 100 ปี
แข็งแรงแข็งแรงครับ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงนะครับยาย ไม่เจ็บไม่จน
จ้า
อยู่กับลูกกับหลานนานๆนะยายนะ
โอ้ไม่จนนะก็จนอยู่
<laughs> วันนี้เจอคนใจดีรู้สึกไงครับยาย
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจ
จ้า
ดีใจเนาะยายเนาะ
จ้า
ยายไม่สบตาผมเลย <laughs> ใครผ่านมานะครับ ก็มาอุดหนุนยายปิ่นได้นะครับ แต่ดิวดู location แล้ว น่าจะ อันนี้ยายรู้ไหมซอยไหน
คนน่าจะเป็นคนพื้นที่มากกว่าในซอย
ซอยไหน แถวไหนเนี่ย
ยายไม่รู้เลย
ยายไม่รู้ ดิวก็ไม่รู้เลย แล้วเราผ่านมาพอดี
ใช่
จังหวะที่ผ่านมา ขอบคุณนะครับคุณยายสู้ๆนะ
จ้า จ้า
วันนี้เป็นกำลังใจให้คุณยายปิ่น
รัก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 ทุกคนนะ
รักทุก
ขอบคุณมาก
คะ
คน รักทุกค
ครับขอบคุณครับ
น ยายภาษาบ้านยายหน่อย บอกรักเป็นภาษาศรีสะเกษหน่อย
สลัน สลัน
อะไรนะยาย
สลัน
สลัน <laughs> น่ารักนะครับนะ
จ้า
ไปแล้วครับคุณยาย ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับนะ โอ้โหแล้ว location น่ะพี่ๆดูนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเขาเรียกว่าป่ากล้วย ฝั่งนี้ก็ป่ากล้วยคุณยายก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
ใช
แล้วฝ่นตกด้วยประเด็นเนี่ยเห็นไหมฝนตกจริงจังเนี่ยส่องมาตรงนี้ เนี่ย ฝนตกครับพี่ๆแล้ววันนี้ฝนตกด้วย ยายเดินเดินมาหรือลูกมารับ
เวลากลับบ้านท้องมาแล้ว
อื
อ๋อเวลา
ม
เดินไม่ไหวหรอกเดินไปมันก็ค่ำ
กลับบ้าน เออ สู้ๆ
ยืนไม่ค่อยได้ไงไม่ใช่ใหญ่ ถ้ายืนไม่ได้นาน
ยายยืนไม่ค่อยได้เหรอ
ยายยืนไปมันไม่ค่อยตรง
ก็70แล้วยาย
โอ้ย
แต่ก็ดูแลสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพด้วย นี่ ขอบคุณนะยายนะ
จ้ารักรักรัก
รัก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 ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผ่านมาเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
ครับ
จ้า
โอเคไหม
จ้า
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ไปด้วยไหมไปส่งไหม
<laughs>
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวนี้
ใกล้ๆไหม
ใกล้ๆนี่แหละ
ไปส่งไหมเนี่ยให้ผมไปส่งให้ส่งคุณยายไหม
โอ้ยส่งได้ไหมอ่ะ
<laughs> ลูกมารับกี่โมง